เรามาวาดระบายสีกันใช่ไหม ป้าเหลาดินสอให้นะนี่อันนี้ต้องเหลาดินสอแบบนี้ ต้องเหลาสีใส่นี่เป็นกบเหลาดินสอเนี่ย ที่แถมมากับสี Master Art ใช่ไหม นี่สอไม้ระบายสี
ป้าหนูไม่ต้องหลอดดินสอนะ
ใช่มันยังเยอะยังเยอะอยู่มันยังไม่ทู่อ่ะมันยังมีคมๆอยู่ ป้าระบายนะ ผมชอบระบายสีไหมลูก โอ้ทำไมฝนระบายสวยจังเลย ป้าชอบระบายสี ใบไม้ตอนกลางคืนนะ
ฮะ
เป็นตอนกลางคืนนะ กลางคืนจะเป็นสีม่วงใช่ไหมลูก ถ้าสีส้มเป็นตอนไหน ตอนพระอาทิตย์จะตกดินใช่ไหม ถ้าเป็นสี เขียวตอนไหน ตอนหัวค่ำ โอ้โหฝนระบายสวยจังเลย ตอนเด็กๆอะป๊าไม่ค่อยชอบระบายสีนะ
ทำไมเหรอ
ป๊าลืมหรือเปล่าป๊าไม่อยากระบายสี
ทำไมตอนไม่อยากระบายสีจะบอกว่าต้องเล่นของเล่นเหรอ
ใช่
ทำไม
ย่าบอกว่าต้องเล่นของเล่น
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าป๊าลืมระบายหรือเปล่า
ทำไมเหรอคะ
ว่าป๊าไม่มีสีระบายหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่ฝนจะแบ่งสีให้
ฝนแบ่งสีให้ป๊าด้วยนะ
ได้แม่ฝนมี สีเยอะเลยส่วนฟ้าเอาสีไหนไป
เยอะเลย ถ้าเอาป้าเอาสีน้ำตาลมาระบายไหม
ส่วนฟ้าเอาสีน้ำตาลกลับบ้านได้เลย
ได้ ไม่หรอกป้าไม่เอากลับหรอกป้าเอาไว้ให้ไม่ฝนป้าแค่ยืมระบายเฉยๆโอเคไหม
ป้าอยากระบาย
ได้ได้ได้ระบายป้าจะดูนะ ก็สวยดีนะ ฝนระบายเองนะ
ทำไมล่ะคะ
สวยมากเลย สวยมาก สี เยอะแยะเลยเป็นกำเลย
ตอนเมื่อวันหนูใช่ไหม
ใช่
ตอนแม่ฝนไม่
ชื่อ Master Art
ระบายสีแม่ ฝนก็เล่นของเล่นเหมือน
ใช่ถ้าไม่ฝนไม่ระบายสีฝนก็เล่นของเล่นนะลูก สวยมากเลย เยอะแยะเลยของแม่ฝนเนี่ยเต็มไปหมดเลยสีเยอะแยะ มา นี่ไงหนูเสียบเข้าไป โชว์สิเสียบเข้าไปแล้วก็หมุน หนูเคยทำได้ใช่ไหม อันนี้มาลองอันนี้มาลอง แต่มันแข็งไปหน่อยนะมันแน่นไปหน่อยนะ มันสำหรับ ผู้ใหญ่ทำให้หรือเปล่า โอเคทำให้ แล้วเอาเลย
ทำไมมันเป็นแบบนี
เอาออกนี่ไง้ง่ายเลยระบายไปมันก็จะหายไปเอง
ฮะ
ถ้าระบายไปมันก็จะหายไปเอง
หายอะไร
หายมีเสี้ยนนี่ไง อย่ามาทางนี้หน่อยให้ป๊าระบายด้วย ใช่เหรอ นี่อันนี้คือรูปที่ให้ฝนระบายไปเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
สวยไหมโอ้นี่คือ
ยังไม่ได้ระบายตรงนี้เลย
ขาเหรอได้เอาสีไหนสีเหลืองเหรอ
มันยังไม่ได้ระบายตรงน้ำแล้วก็
ได้
ยังไม่ได้ ระบายตรงอันนี้เลย
โอเค เอาเก็บไว้ก่อนนะระบายนี้ให้เสร็จก่อนนะ
ยังไม่ได้ก็ มันยังไม่ ได้อันกับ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 อัน
โอเค เดี๋ยวเราระบายนี่ก่อน ป้ามาระบายอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ถึงแม่ปั่นพริกเนี่ยลูกมาเร็ว มาระบายเร็วสนเร็ว
แม่หนูไม่ทำ
มานี่ลูกมา ดูนี่มาดูนี่
ไม่ทำเสร็จยัง
มาเร็ว
ไม่ทำ แม่ จะทำเสร็จไอ้เสร็จยัง เสร็จ เอาเครื่องบินเสร็จหรือยัง ป๊าแม่บอกว่าเสร็จแล้ว
จ้ะ โอเคได้ได้แล้วก็มาระบายสีรอแม่
โอเค โอ้ยป๊าหนูอยาก
หนูทำเองหนูทำเอง ป๊าปั๊ม ลืมอ่ะ ให้ทำให้ทำ
ถ้าหนูยังสนุก
อ๋อหนูสนุกอยู่ใช่ไหม ถ้าหนูอยากให้ป๊าป๊าช่วยก็จะค่อยบอกอีกทีใช่ไหม วันนี้หนูจะทำเองใช่ไหมลูก
ป๊าช่วยหนูหน่อย
ได้
ป๊าช่วยระบายตรงอะไรก็ได้
ได้
นี่ไม่สนต้องเขียนชื่อ เขียนชื่อไม่ผล O B I P Pink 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 Pink
Pink แปลว่าสีอะไร pink แปลว่าสีชมพู ถ้า
ไม่ใช่
red แปลว่าสีอะไร
สีเขียว
สีแดง
สีเขียว
สีเขียวก็คือ green
มันใช่สีแดงก็คือกรีน
อ๋อ ถ้าสี ไว้เจ้าไว้สีอะไรเจ้าไว้
สีเทา
สีน้ำตาล
ไม่ใช่สีเทา
อ๋อ อ๋อสีเทา โอเค ระบายเลยลูกโอ้ยมัน ยากเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ใช่
ก็ต้องค่อยๆระบายไปแล้วกัน ก็เหนื่อยนิดนึงเนี่ย ถ้าใครระบายเสร็จต้องเก่งมากๆนะเพราะว่า มันยากอะลูก ใช่ไหมมันใช้เวลานานนะ แต่ก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะ
ป้าของแม่ฝนสวยไหม
สวยค่ะ
ทำไมของป้าไม่สวยเลย
นั่นสิป๊าระบายไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมของป้าไม่สวยอ่ะ
ตอนเด็กๆป๊าไม่ค่อยชอบระบาย
ทำไมของป้าไม่สวย
นี่ไงก็สวยอยู่ อ่ะโอเค อ่ะระบายให้หน่อยระบายให้ป๊าดูหน่อย
ไปเอาไก่ทอดกับข้าวเหนียวหน้าบ้านให้ลูกหน่อย มันจะเปียกแล้วมันจะ
โอเค
แม่บอกว่า
โอ
ป้าสวย้ไหม
กระต่ายมันกินหญ้าเหรอลูก
โอ๊ยเจ็บฟิว
สีเขียวเหรอ อืม
ป้าอย่าเปิดพัดลม
อ่ะปิดจ้ะ อืม